แต่ว่ามันอะไรนะตอนเรามามันไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนี้ไงใช่ป่ะ แต่ว่ามันก็ แต่ถือถือว่าสูงอะนะนะมามา แต่ถามว่าเยอะไหมก็เยอะขนาดนะ
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก หรือก็เป็นตัวแทนนักเรียนมาเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่นะคะ จะไม่ลงเล่นน้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่สะพานไปเลยก็เป็นจุดล่องแก่งเรือยาง ระยะทางเกือบ สิบ กิโลเมตรเลยนะคะ ส่วนที่เรือของเรากำลังจะผ่านนี่ก็คืออาคารระบายน้ำล้น หรือเรียกอีกอย่างว่าสปิลเวย์ ของเขื่อนขุนด่านปราการชลก็มีทั้งหมดสี่บานประตูระบายน้ำด้วยกันนะคะ นะคะ มองไปด้านซ้ายมือของเรานี่ก็คือพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็เป็นจุดที่พระองค์ท่านทรงยืนทอดพระเนตรมาดูการสร้างเขื่อน เมื่อวันที่สองมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะคะ
มันก็ยืนเลยนะ <laughs> สามารถดูตอนฝั่งข้างสวยนะ เยอะเลยนะอ่าแดดร้อน
เขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ก็ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น ห้า ปีด้วยกันนะคะ และเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านก็ ก็สิ้นสุดระยะเขื่อนเราเพียงเท่านี้ สองกิโลครึ่งกว่าๆ หรือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรนะคะ พื้นที่สีเขียวเพราะฉะนั้นอากาศตอนเช้าที่นี่ก็จะดีมากๆเลยนะคะ
ลมเย็นเข้าเลยพี่นาบอกว่า
และในภูเขาทั้งหมดนี้ก็เป็นเทือกเขาใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ ขวามือของเรานี่ก็คือซอกล็อก ใช้เปิดปิดบานประตูระบายน้ำเพื่อซ่อมเขื่อน แล้วก็ปล่อยน้ำไปสู่คลองชลประทาน และชาวบ้านและเกษตรกรได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปีเลยนะคะ น้ำ นี่ก็คือทุ่นลอย ทางเขื่อนเราใช้เศษไม้หรือเศษขยะเพื่อไม่ให้ไปติดกับบานประตูระบายน้ำของเรา และข้อดีอีกอย่างของทุ่นลอยก็เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา ทางเขื่อนเราก็จะไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้ามาหาปลาในเขตทุ่นลอยนะคะ
อืม น้ำเยอะ นี่โรงไฟฟ้านะครับผม